ก็จะมีความน่ารักแหละมีความน่ารักแล้วคือเขาลุกขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาจะมีความคิดเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนบางทีแบบ ชอบเปลี่ยนแบบว่าตัวลอลิงอะไรเงี้ยเป็นยอยักษ์อย่างเงี้ยฮัลโหลบางทีเขาก็จะไฮโย
ไอ้โยอย่างเงี้ยเหรอ
ไฮโย
สายแบลไปสายแบลใช่ไหม
ไม่ใช่ดิฉันนะคะเขานะคะ แบบไฮโย แบบขำๆเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือเขาเสียงสองเสียงสามมากกว่าเรา
หลังๆหลังๆเริ่มจะมากกว่าแล้วนะคะใช่ค่ะ
เขาชอบไหมคะ
อ๋อชอบค่ะ
ชอบเสียงเขา
ชอบเขา
อ่ะหลายคนก็
โทษนะคุณปูมาขนาดนี้คุณจะให้ดิฉันตอบว่าอะไร
หลายคนก็ลุ้นว่าจะมีวี่แวววิวาห์แล้วหรือเปล่า
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็แบบอยากเห็นแบบว่าลงเอยหรือแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นชีวิตคู่ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือจริงๆเราต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราก็อ่ะ ให้เวลาเป็นตัวที่ช่วยกำหนดกันไปแล้วกันอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าคือว่าทั้งเชียร์ด้วยแล้วก็ทั้งเขาด้วยคือมันก็คนสองคนเนาะคือศึกษากันแบบดูแลกันแต่สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อมันก็ต้องใช้เวลาเป็นช่วยเครื่องช่วยด้วยอะค่ะ
จริงๆเริ่มมีพูดคุยกันบ้าง
คือถ้าด้วยตามวัยจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมีพูดกันแหละว่าแผนอนาคตเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าคือแบบถึงขนาดว่าโอ๊ยจะ ตอบชัดเจนว่าจะเป็นตอนนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังค่ะยัง ตอนนี้ดิฉันถ้าเซนดิฉันเนี่ยสงสัยดิฉันหรือดิฉันต้องขอเขา
เหรอ เขาดูนิ่งไปเหรอ
หยอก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 ไม่ค่ะไม่ค่ะก็คือจริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าคือต้องบอกว่าเป้าหมายตอนนี้คือมันทั้งคู่เนี่ยมันเรื่องงานที่ชัดเจนมากๆทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่าในส่วนนั้นก็เดี๋ยวอาจจะให้เวลามันไปอีกสักพักนึงอะไรแบบเนี้ยถ้าถามว่าแบบส่วนตัวพร้อมจะมีครอบครัวเราก็ตอบยากตื่นเต้นเหมือนกันนะคือเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเหมือนเรามีชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับการเป็นตัวเราอย่างเงี้ยอยู่ดีๆวันหนึ่งอาจจะต้องมีครอบครัวขึ้นมาเป็นของตัวเองอย่างนั้นนะคะมันก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะพูดกันตามตรงค่ะมันก็เลยแบบอ่ะ ทำงานทำงานไปก่อนละกันอะไรแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินกันอยู่ค่ะอยากแต่งไหมเหรอคะ ก็ใช้คำว่าจริงๆก็อยากมีการลงเอยกับการมีชีวิตคู่ที่ดีอะแหละ แต่ถามว่าตอนนี้อยากแต่งเลยไหมก็ ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ พูดจริงๆเพราะว่าดิฉันแบบว่าซีเรียสกับงานมากจริงๆในช่วงนี้ค่ะ
หมาเร่งไหมแบบ
ไม่มีใครเร่งเลยถ้าเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวเราคือครอบครัวเขาก็ให้เราตัดสินใจเองอยู่แล้วค่ะนี่จริงๆจะเชียร์ให้แบบมีแฟนยังยากเลยเชียร์ <laughs> คือแบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบแต่งหรือว่าอยากที่จะแบบคบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบตัดสินเองตัดสินใจเองอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยตายแล้วเชียร์ไม่ขึ้นหงอยเลยอะ หงอยเลยอะ
คิดไม่ออก
ไปไม่เป็นเลยอะ
ไม่อยากพูดอะไรพูด
นี่ รู้เลยว่าอยากจะถามว่าธีมอะไรคิดว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าจบแล้ว
อุ้ยหงอยเลยจบเลย
จะใส่กี่ชุดอะไรเงี้ย
แต่
ตัดจบ
สำหรับเราเราคิดไหมว่าเขาจะมี moment ที่แบบมากล้าคุกขอเอ้ยคุกเข่าขอเรา
เซอร์ไพรส์
เรา
แต่งงานอะไรเงี้ยเขาจะมี moment นั้นไหม
เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จริงๆ
ถ้าเขามีเสียงสองเสียงสามเขาน่าจะมีแบบ
<laughs> ไม่รู้ต้องไปถามเขานั่นต้องไปถามเขาค่ะต้องไปถามเขา
แล้วอย่างนี้เราต้องแต่งตัว standby ตลอดไหมครับ
สวยตลอด
เวลา
นิ้วพร้อมอะไรพร้อมหน้าพร้อมตลอดไหม
เวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
หน้าชุดอะไรต้องพร้อมตลอดไหม
หน้า หน้าพร้อมผมพร้อมเหรอ
เออ
เออทุกวันนี้ยังยืมเสื้อบอลใส่กันอยู่เลยอะ เออนึกสภาพหน้าพร้อมผมพร้อมแบบไม่ออกเหมือนกันนะ
ต้องเตรียมแสกไว้ในรถอะไรอย่างงี้ไหมพี่
อย่างนั้นเลยเหรอคะ โอ้ตายแล้วดิฉันชอบสายตาพวกคุณตอนนี้จังเลย